สวัสดีพี่น้อง บงกชแชนแนล มื้อนี้มายำรวมมิตรสู่กินพี่น้อง โอ้ย น้ำก็จะเหี่ยว ยำรวมมิตรแซ่บๆ จ้า พร้อมด้วยดอกไม้สวยๆ <laughs> เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ ย่านมันออกฮ้อนท้องพี่น้อง บักพริกสวนหนึ่ง ผักเป็นสวน ใครเป็นเจ้าของสวนผักค่ะ อ้าว บัดทีนี้พี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจสิกินผักพลูคาวเด้อพี่น้องเด้อ สิมากินกับยำเนี่ย กินไปแล้ว ลองเบิ่งมาเด้อ พี่น้องทั่วโลก มากินข้าวพร้อมยายบงกช มื้อนี้ยายบงกชสิกินยำ คิดอยากพี่น้อง คิดอยากเอากุ้งออกมาแต่เมื่อคืนนี่ แต่ก็เอากลับคืน มันดึกแล้ว ก็เลยบ่กิน ก็มีกุ้ง ก็มีหมูสับพี่น้อง ธรรมดานี่นะ แล้วก็ดำๆ นี่คือหมากถั่วเด้อพี่น้องเด้อ หมากถั่ว ใส่หมากถั่ว ขอบคุณคุณป้าโอเด้อ ยายไปเบิ่งคลิปเพิ่น ยายก็เฮ็ดจังซี่แหละ ยายอยาก ยำแซ่บๆ ปลาร้านัว ยำรวมมิตรปลาร้านัว มาเด้อพี่น้องทั่วโลก มากินพร้อมยายบงกช คันมันคิดอยากเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดเด้อพี่น้อง อันบ่อยากจะไปเฮ็ดเด้อ แม่นลงคลิปก็ซ่าง มันกินบ่แซ่บ <laughs> มา มา ข้าวแลงแหกหมาน กุ้งกับตัวส่ำนี้พอดีกินพี่น้อง ผักพลูคาว แซ่บพี่น้อง มันๆ นี่กระเทียมดองนะพี่น้อง ดองเอง หลายปีละ แซ่บ โหระพา กินกับ กินซะตอนมันมีนี่ หน้าหนาวนี่ก็ร้องฮ้องไห้ละ บ่มี <laughs> มา มาพี่น้อง แซ่บขนาดเลย กินคำใหญ่ๆ นี่ล่ะ พลูคาว หรือว่าคาวตอง พี่น้อง กินแหนมกับผักสะระแหน่แซ่บ คุณสกุลเยอะเพิ่นบอก เขาเลยกินเป็น ตะกี้ก็กินบ่ได้ คาวแฮงโพด ตอนนี้กินไปแล้วพี่น้อง ซดน้ำจักหน่อยก่อน กระเทียมโทนปลูกเอง เป็นสมุนไพรพี่น้อง บ่ได้แล้ว ซดน้ำก่อน แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินพร้อมยายบงกชเด้อ เป็นคนมือหนัก เฮ็ดหยังเฮ็ดหน่อยบ่เป็นพี่น้อง โอ้ย กินผู้เดียวเลย มันสิเหี่ย โหระพา พลูคาว ล้างสะอาดดีๆ แล้วก็มาแช่น้ำเกลือพี่น้อง ก็ล้างออก กินอยู่ในดงดอกไม้ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เอ้า อิหยังคือเป็นแก้วจุงมาสิ มันจะได้กินบ่เนี่ย มันสิเหรอพี่น้อง มันยาก เราเฮ็ดจั่งซี้กิน คือสปาเกตตี จี๊ดจ๊าดขนาด เมนูมื้อนี้ ยำรวมมิตร ปลาร้านัวเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้มาเบิ่ง ผู้มาติดตาม ให้กำลังใจยายบงกชเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ไว้นำ จะได้บ่พลาด อุ้ย กระเทียม จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ยายบงกชลงไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่า เมนูต่อไปยายบงกชสิเฮ็ดหยัง พริกหวาน พี่น้อง เหงื่อไหลไคลย้อยมาฮอดเลย เมนูที่เฮ็ดลงแต่ละเทื่อนี่ ยายต้องอยากกินนะ ยายจั่งเฮ็ด เบิ่งลักษณะการเฮ็ดโลด กินเบิดมื้อละแม่ บ่ได้กินอย่างอื่น พลูคาวเป็นยาสมุนไพรนะทุกคน โอเค แตงอยู่ในกระถางพี่น้อง มันมาสองหน่วยเมื่อวานน่ะ ยายตั้งใจสิเพาะแล้วก็ปลูกลงดินนั่นล่ะ ย่างกับยูทูบมื้อนั้นมื้อนี้ มื้อนี้มื้อนั้น หมากแตงเราใหญ่ในกระถางปล่อยมันใหญ่แล้วพี่น้อง ฮากมันถึงดินมันหลด หดน้ำมันก็เลยได้กิน กินส่ำนั้นล่ะ แซ่บพี่น้องเนาะ พี่น้อง ฮู้บ่ว่ายายบงกชลืมหยัง พี่น้องจะให้ ลืมมะเขือเทศพี่น้อง ซอยไว้อย่างดีมึงเนี่ย ป๊าด ยำอีหยังบ่มีมะเขือเทศเนาะ มาใส่ตอนสิจบเลยล่ะ นี่ล่ะแม่บ้านนั่นจำเป็นพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวมาอิหยังก็บ่เป็น มาใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศสีสันน่ากินเนี่ย อ่ะ มันยังกระซังเนาะพี่น้องเนาะ ห่างเทื่อกินอิ่มแล้วจังคิดพ้อ <laughs> บงกช บงกช แซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อ มันฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งไห้พุ้นน่ะ คิดเบิ่งอาบน้ำสระผมน่ะ บ่ได้ไดร์ผมพี่น้องมื้อนี้ ปกติมันต้องไดร์ผม มื้อนี้อากาศมันเย็น ซั่นมันสิไข้ มันสิป่วยสิเป็น มื้อนี้บ่ต้องเลย อาบแล้วก็ม้วนมัดเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย ไดร์เป่าบ่ได้ มันฮ้อนแฮง ใจสิขาด มาเด้อพี่น้องทั่วโลก ให้มากินข้าวพร้อมยายบงกช ยำแซ่บๆ มาใส่มะเขือเทศตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่า นี่ละคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เบิ่งเอาโลด <laughs> เฮ็ดให้เจ้าของกินได้ เฮ็ดผู้อื่นกินบ่ได้ ปานนั้นอย่ามากินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ กินได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ <laughs> ข้าวตองคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ลงเอาโลด ดูข้าว คำสุดท้าย คลิปจะยาวเกินไป กระเทียมโทนอีกเนาะลูก พี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ใส่มะเขือเทศทีหลังก็ได้ เพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วนะ มันปรุงแซ่บ แซ่บอีหลีเด้ เด้อพี่น้อง มื้อนี้บงกชแชนแนลก็ฝากเท่านี้ละพี่น้อง ยำรวมมิตร ปลาร้านัวแซ่บๆ สู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมขอบคุณขอบคุณผู้มาเบิ่งคลิปให้ยาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้ความเมตตายายบงกชเนาะ อยากเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ คือเบิ่งเฮ็ดกับข้าวยังบ่เป็นอยู่ มะเขือเทศยังใส่ทีหลังก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี